เช็คด่วนใครอยู่สถานะนี้ถูกตัดสิทธิ์รับเงินทันที รวมถึงเรื่องของเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจจะแจกเฟสสามคนทั่วไปจะได้รับเงินช่วงไหน คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำเรื่องเกี่ยวกับเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราสามารถเช็คสถานะบนแอปพลิเคชันทางรัฐได้แล้วนะคะว่าถ้าหากใครอยู่สถานะไหนที่ยังคงมีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับเงินหมื่น ส่วนใครอยู่สถานะไหนจะถูกตัดสิทธิ์รับเงินหมื่นทันที นั่นก็คือโครงการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท หรือว่าดิจิตอลวอลเล็ตนะคะ ตอนนี้รัฐบาลก็ได้ดำเนินการมาจนถึงช่วงเฟสสอง ซึ่งจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปหลังจากที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีนายกรัฐมนตรีแพทองธารเป็นประธานนะคะ ก็ได้ข้อหารือแล้วก็ข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องของเงินหมื่นเฟสสองเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือจะโอนให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป โดยเงินหมื่นเฟสสองตรงนี้ผู้สูงอายุจะได้รับในช่วงก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าก่อนช่วงตรุษจีนนั่นเองนะคะ แต่ข้อแม้นิดนึงก็คือจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับกลุ่มเปราะบางในเฟสแรก เนื่องจากว่าเฟสแรกที่เป็นกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็กลุ่มผู้พิการก็จะมีคนที่อายุเกิน หกสิบ ปีรวมอยู่ในนั้นด้วยนะคะ คนที่ได้รับไปแล้วก็จะไม่ได้รับเงินนี้ซ้ำนะ จะต้องเป็นคนที่อายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป และยังไม่เคยได้รับเงินนี้รวมถึงผู้สูงอายุคนนั้นจะต้องลงทะเบียนบนแอปพลิเคชันทางรัฐไว้แล้วในช่วงที่เขากำหนดให้เท่านั้นนะคะ ตอนนี้แอปทางรัฐไม่ได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะอายุเกิน หกสิบ ปีและยังไม่เคยได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้เลย แต่ไม่ได้ลงทะเบียนในช่วงที่เขาเปิดให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ เราก็จะยังไม่ได้รับเงินในรอบที่สองนี้นะคะ ซึ่งสำหรับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่คาดว่าจะได้รับเงินในรอบสองนี้ ก็น่าจะมีอยู่ประมาณ สี่ ล้านคนที่จะได้รับเงิน เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุที่อายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป สี่ ล้านคนนี้นะคะ แนะนำให้เปิดบัญชีหรือถ้าใครมีบัญชีอยู่แล้วก็อย่าลืมผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักรอไว้ได้เลยค่ะส่วนกลุ่มคนทั่วไปนะคะที่จะได้รับเงินดิจิทัลเฟสสาม หลายๆคนก็สอบถามกันเข้ามาว่าจะได้รับเงินเมื่อไหร่ ตอนนี้รัฐบาลก็อยู่ระหว่างเตรียมระบบดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ โดยคาดว่าสำหรับเฟสสาม บุคคลทั่วไปก็วางกรอบไว้อยู่ในช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด น่าจะได้รับเงินกันในช่วงนั้น แต่จะได้รับเป็นเงินสดหรือเปล่าตรงนี้คงต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้คาดการณ์กันไว้ว่าสำหรับเฟสสามน่าจะได้เป็นแบบ ดิจิตอลวอลเล็ตนั่นเองนะคะสำหรับกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนตรงนี้ให้รอแจ้งการประกาศผลเพื่อลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน หรือว่าอาจจะไปลงทะเบียนผ่านไปรษณีย์ผ่านธนาคารตรงนี้เนี่ยยังไงแล้วต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยบางคนก็ไม่สามารถไปลงทะเบียนในมือถือได้นะคะ ยืมของลูกหลานก็ไม่ได้ก็จำเป็นที่จะต้องเดินทางไปลงทะเบียนเอง เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่งว่า เขาจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนไหม ส่วนคนที่อายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็ไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีมือถือ จะได้รับเงินหมื่นในรอบนี้หรือเปล่านะคะ คำตอบก็คือยังไม่ได้รับในรอบนี้นั่นเอง เพราะว่าเงื่อนไขอย่างที่แจ้งนะคะ นั่นก็คือกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป จะต้องมีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไว้แล้วด้วยนะคะ ถึงจะได้รับเงินในเฟสสองนี้นะคะ ส่วนวิธีการตรวจสอบสิทธิ์เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทตอนนี้ให้เราเปิดเข้าแอปพลิเคชันทางรัฐได้เลย แล้วก็เข้าสู่ระบบจากนั้นกดปุ่มตรวจสอบสถานะนะคะ ระบบจะขออนุญาตเข้าถึงข้อมูล แล้วก็ขอยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือเพื่อใช้ในการยืนยันตัวตน แล้วก็ให้เรากดปุ่มยืนยันข้อมูลจากนั้นกรอกเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็กดปุ่มรับรหัสทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ เขาจะมี โอ ที พี ส่งมาให้ เราก็กรอกรหัส โอ ที พี แล้วก็กดปุ่มยืนยันโทรศัพท์มือถือ เพื่อให้สามารถเข้าสู่ข้อมูลส่วนบุคคลของเราได้นั่นเองนะคะ และตอนนี้หากเราอยู่ในขั้นตอนที่สาม ระบบจะอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์ หากพบสถานะนี้ก็แสดงว่าระบบกำลังดำเนินการตรวจสอบสิทธิ์ของเรานะคะ ให้รอแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีการประกาศผล แต่ในอนาคตนะคะ เมื่อเขามีการเปิดข้อมูลออกมาเรียบร้อยแล้วตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเนี่ย เมื่อเราเข้าไปตรวจเช็ค ถ้าหากว่าเราอยู่ในขั้นตอนที่สี่หมายความว่าเราไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ และถ้าหากว่าเราอยู่ขั้นตอนที่ห้าก็คือได้รับสิทธิ์นั่นเอง แต่ว่าตอนนี้ทุกคนนะคะที่ลงทะเบียนสำเร็จจะอยู่ในขั้นตอนที่สาม ยังไม่มีใครอยู่ในขั้นตอนที่สี่หรือขั้นตอนที่ห้าจนกว่ารัฐบาลเขาจะมีการประกาศออกมานะคะว่าสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปี ใครจะได้รับเงินตรงนี้บ้าง เราก็สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ ถ้าหากอยู่ในขั้นตอนที่สี่ก็คือไม่ได้รับสิทธิ์และขั้นตอนที่ห้า นั่นก็คือเตรียมดีใจเฮรอได้เลย ได้รับสิทธิ์เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท หรือว่าเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจ โอนเข้าบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ